สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวให้ทั้งทีมงานเขาเอาสังกะสีขึ้นกั้นแนวนี้อีกจักหน้อยก่อนพี่น้องครับทั้งผู้จัดเพิ่นขอมาว่า มันแนวเวทีมันอยู่ระดับสูงครับ มันอยู่ระดับสูง ของเราออก มาแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอามือเดียวมาน้ำลูกสาว ปลาสองสามร้อยโลนี่นะเรียนน้ำกันนี่นะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป จัดงานในทั้งข้าเจ้าทั้งพุ่น
เออ
มันนั่น
เดี๋ยว
เลี้ยวเห็นไก่ให้คนดูให้คนดู
เขาเนี่ย
มาแล้วนางเอกของงานมาแล้วครับ
ไอคิวใส่เสื้อพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่งั้นก็
มาฮอด จอดถึงแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ นี่อย่างว่าวัดเนี่ย
ฮะ วัดหัวสะพาน
หัว หัวตะพาน
หัวตะพานมันไม่หัวสะพานติ
หัวตะพานหัวตะพาน
สะพานหัวสะพาน
นะครับ สวัสดีครับ
วัดชื่อวัด
หัวตะพานบ่แม่นสะพานเด้ อยู่ลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับเลี้ยวจากตรงนี้ก็จะไป
ตอนนี้หกล้อเขาเสียงว่าเส้นนี้อีก ตอนนี้รถปันปัน จัดอีก ก็จะเข้าเส้นนี้พี่น้องครับ มาแล้วอุ๋งอิงมาแล้ว เมื่อนี้เพิ่นว่าให้อันลูกสาวมาขายบัตรซอยจะเข้าในเด้อเพิ่นว่า
กำลังสิไปอ่ะ
ได้จ้า
เออแต่ว่าหมู่บ้านนี่เป็นหยังก็ลูกหมู่บ้าน
ว่านเขาวาน
<laughs> หน้าลาเล่นว่าลูก บ้ากันพออยู่น่ะมึงหูใหม่วะ มาเบิ่งคลิปย้อนหลังปะโทซะดอก
เพิ่นบ่ได้ตั้งใจดอกจ้าเพิ่นบ่ได้ตั้งใจดอก
นะ เออก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ตั้งใจแล้วแต่ว่าก็สิบ่ฮู้จักอีหยังโพดซะดอก ว่าเธอ
โอ้เดินตรงนั้นแท้ๆเลยเนาะมึง
ว่าได้ไถนี่ออกทำพ่อซ่าอยู่นี่
โอ้ไม่แขกอันนี้ออกอีกทีเนี่ย
ว้ายทั้งแถกทั้งติดเลยนี่
ได้กดร้องแล้วสินะ
ฮะ
ได้กดร้องเอานี่ไปให้แม่ลูก
ไม่กดร้องเหรอ
นี่ไปให้แม่
อันนี้จงไว้แต่หกล้อเขาออกแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เขาจัดระเบียบกันเพื่อสิได้ออกเร็ว
เอามีจังน้อยครับมีกับพี่ เพื่อที่เอาอันนี้ออก
อันนี้สิรถหกล้อสิออกทางนี้ ที่ลูกสาวไปพุ่นแล้วพี่น้องครับ โหลดของโหลดยังใส่กันครับตอนนี้เวลาทุ่มกับอีกสิบห้านาที ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับเวลาเรียน แต่ก็ช้านิดนึงอยู่ ตามมาซาบอกกะซาอยู่ครับ น้องผู้ใดก็มาถามมาเอาคืนนั้น คืนนั้นได้ลงของแท้ เดินทางก็ สมหวนสมควรพี่น้องครับ สมมือการตั้งเวทีเก็บเวทีก็ยัง แต่ว่าก็เอา เรียนไปเรียนมาก็คือจังทรงนวมทรง มีผู้ติดบ่ล่ะนี่ รอรถแล้วรถเสร็จก็สิได้ออกจอดมุมทางนี้ครับ เดี๋ยวไป คุยกับทาง ผู้จัดพอดีครับเพิ่นมาขอให้ลูกสาวไป ขายบัตรซอย มุมทางนี้ด้านนี้ แต่ยังกินพอด อืม สาวเข้าตู้แล้วครับเข้าตู้เรียบร้อยแล้ว ฮะ
เอามาเลย
ว่าถึง
เรียนไป
มอง
สะเดามานะครับขั้นเดียวพ่อ
ไปกันแล้วมันได้ประมาณนี้ดีดี ปิดให้เราเด้ บ่นี่ละไอ้แล้วนี่ละอันนั้น บ่มันมันมาเคียงรถนั่นสิซื้อได้ซ้ำนี่ละ
บ่เนี่ยครับเนี่ยมันมองนี่ไหมนี่ไหม
ฮะ
นี่เนี่ยครับมองเนี่ย
มันบ่หวีด รถ บ่หวีดมันบ่นั่นดอก บ่ได้ดอกครับ บ่เป็นหยัง
จากต้นสะเดามา
คันสั้นคันสั้นตอกตั้งหักแท่นนี้ขึ้นนี้ ทางนี้ให้รถเขาออก ได้ซ้ำนี่ละเว้ยมันบ่เห็นดิมันมันบ่แม่นหม่องแสดงเด้นั่นน่ะ หม่องเขาเลี้ยวเห็นนั่นน่ะ มันบ่แม่นหม่องแสดง สั้นนักดนตรีตัวนั่นน่ะ บ่เห็น บ่เห็น ผมมาเบิ่งรอบนึงแล้วเด้เนี่ยว่าสั่งทีมงานอยู่เนี่ยว่าเป็นหยังดอก บ่เห็นครับ บ่เห็นบ่เห็น ได้หยัง โอ้เสเลน คันสั้น มามีเหล็กขึ้นบ่
มีอยู่ครับ
เออเอาเหล็กมาต่อยแล้วต่อจาก ต่อจากนี้ขึ้นไปหากกสะเดาก็จบดอกมานี่บ่ได้ ใส่ ฮะ ข้างหน้าติข้างหน้าย้อยสายไฟบ่ บ่เห็นนะ หืม รถพระเอกออฟเข้ามาแล้ว หน้าประตู มาแล้วคนขายบัตร สามารถปั๊บก็เข้าตู้ปั๊บ
ดีขึ้นแล้วครับ
พอน้นกับไอคิวแบบเงียบเหงามากเลย
พ่อกันเลยตัวไม่บีคือกัน
แม่เหยียบเบรกก็สั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหยียบเบรกก็สั่น เหยียบก็เรียกแล้วก็เหยียบเบรก
อ อลิสสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะถอนสายบัวก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ไอไอคิว
ถอนสายบัวถอนสายบัวสวยๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาชาเขียวให้ไอคิว
<laughs> เอาอัน ขึ้นไปยืนล้างเมืองกัน นี่ไปยืนผูกนี่ล้างเมืองกันแล้วดึงมานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานสังกะสีเรา
คักแน่เลยว่าท่านว่า
หมายความว่ายืนอยู่ถนนเราเห็นเบอร์เล่นป่ะเนี่ย
กระบอกเห็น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 แถวสุดท้าย เห็นแถวสุดท้าย
ครับ เอาผู้บอกสังกะสีขึ้นสามสั้นรถ
<laughs> ว่าจะไม่ได้จ้างสามสั้นดีกว่า
มันเบาก็แค่เนี้ยนะครับ
เจ้าลองมายกมึงเลยนะ
เออ
มันมันต้องแข็งตัวละ
ดึงขึ้นไปหาไฟมาเนี่ยดึงขึ้นไปหาไฟหมดมาเนี่ย เอาเอาเอาไก่นี่มาไก่เสียกตัวนี้มาไก่เสียกออกมานี่
เสียงแหบมาแล้วเสียงแหบมาแล้ว
เอาสแลนก่อนพี่น้องมันมันต่ำ มีลวดบ่ล่ะฮะ
พอลงต่าง
แนวนี้เป็นไงสันเบิ้ง
ๆพออยู่ตรงยางไปเบิ่งขนาด
เดี๋ยวไปเบิ้งก่อน เราก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ทางด้านหน้างานครับ เอาคลิปนี้ไว้สักมีสักวันพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เวทีบ่ทันแล้วครับพี่น้องเลยบ่ทันนั่นแต่อุ๋งอิ๋งมานั่งขายบัตรแล้วนะครับ มานั่งหน้างานแล้ว ขายบัตรซอยเจ้าภาพครับทั้งผู้จัดเพิ่นบอกว่าให้ลูกสาว มาซอยครับ เอาคลิปนี้ไว้สักมีสักวันพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง